มาทำเมนูข้าวอบกุนเชียงกินกันครับ ทำในหม้อข้าวเลยครับ ทำกันง่ายๆ รสชาติอร่อย กลมกล่อมกินกันได้ทั้งบ้านเลยครับ เริ่มด้วยตั้งกระทะนะครับ ใส่น้ำมันเล็กน้อย แล้วก็ตามด้วยรากผักชีกับกระเทียมครับ ผัดให้หอมก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยกุนเชียงครับ ลงไปผัดต่อเลยครับ ตามด้วยเห็ดหอมลงไปครับ เห็ดหอมก็เอาไปแช่น้ำให้นิ่มก่อนนะครับ แล้วค่อยนำมาหั่น แล้วก็นำมาลงผัดครับ ตามด้วยกุ้งแห้งลงไปอีกครับ ผัดให้เครื่องทุกอย่างสุกแล้วก็มีความหอมขึ้นมาหมดแล้วนะครับ คราวนี้เชฟจะเติมด้วยหมูสับลงไปครับ ผัดต่อเลยครับ เอาให้หมูสับสุกให้หมดเลยครับ หมูสับเริ่มสุกสัก 50% เชฟก็จะใส่ข้าวหอมมะลิลงไปเลยครับ เป็นข้าวสารนี่แหละครับ ล้างน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็นำลงไปผัดทั้งหมดเลยครับ ให้เข้ากันให้หมดเลย ผัดจนเข้ากันดีแล้วก็นำไปเทใส่หม้อข้าวได้เลยครับ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปอีกครับ แล้วก็ตามด้วยซอสหอยนางรมครับ ส่วนผสมทั้งหมดเชฟได้พิมพ์ไว้ท้ายคลิปแล้วนะครับ แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสครับ เกลือเล็กน้อยครับ แล้วก็พริกไทยป่นครับ ตามชอบเลยครับตรงนี้ แล้วก็น้ำมันงาอีกเล็กน้อยเพื่อให้มีกลิ่นหอมนะครับ ตามด้วยน้ำเปล่า เราจะใส่เป็นน้ำเปล่าปกติเลยนะครับ ตามเหมือนที่เราหุงข้าวเลยครับ คนให้ส่วนผสมเข้ากันอีกสักทีนะครับ แล้วก็เริ่มปิดฝาหม้อ กดหุงได้เลยครับ เมื่อข้าวสุกขึ้นมานะครับ เปิดฝาปุ๊บ คราวนี้ใส่แปะก๊วยลงไปด้วย แปะก๊วยเนี่ยก็จะเป็นแปะก๊วยที่ต้มมาแล้วนะครับ แล้วก็โรยแครอทลงไปครับ ปิดฝาทิ้งไว้อีกประมาณ 10 นาทีครับ คราวนี้แหละครับ เรียบร้อยแล้วครับ ทุกอย่างสุกหมดแล้วครับ รวนๆให้ทุกอย่างเข้ากันอีกสักเล็กน้อยครับ วัตถุดิบเยอะหน่อยนะครับ แต่ทำไม่ยากเลยครับ